สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปงานเงินความรักโชคลาภของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูประจำเดือน มีนาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงาน 10 ใบให้กับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ งานเงินความรักโชคลาภนะครับ ขอดูพลังงานพื้นดวงชะตา 10 ใบก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ Page of Cup การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆ ที่มือของคุณโอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับ เป็นไพ่ของ The Temperance การปรับเปลี่ยน การโยกย้ายในตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะครับ การปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นไพ่พลังงานของการที่มีการแข่งขันในช่วงนี้อาจที่จะเป็นการแข่งขันในเรื่องงาน การทำงานต่างๆของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ The World การเรียนรู้การหาประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โอกาสแห่งการเริ่มต้นการเดินทางก็ได้ หรือมีพลังงานการเดินทางต่างประเทศในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟก็ได้นะครับ หรือการเดินทางต่างถิ่นย้ายถิ่นฐาน ก็ได้นะ เป็นการแอบสืบแอบส่องมีไพ่ของกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของไพ่ความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีความไม่เข้าใจกับอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีไพ่ของการขัดแย้ง การฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปข้างหน้าของเรานะครับ เป็นไพ่ของการมองการไกลอนาคตความหวังความมุ่งมั่นความตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนถึงเรื่องอนาคตในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับ เป็นไพ่ของ The Emperor ราศีเมษการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้อาจที่จะมีไพ่ของการที่ ได้รับหน้าที่ที่มากขึ้นก็ได้นะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา กาลเวลาจะนำสิ่งดีๆ เข้ามาให้กับคุณ หรือมีไพ่ของการที่ โชคชะตาเนี่ยกำลังที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น กับสิ่งที่คุณฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่างๆ ที่ตัวของคุณนะครับ การกลับมาดูแลตัวของตัวเองในความคิดมีไพ่ของ ที่จะมีพลังงานของไพ่พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ ในความคิดอาจที่จะมีพลังงานการถือความรู้สึกอารมณ์ถ้วยถ้วยก็คือความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา ถ้วยใบเนี้ยในความคิดของคุณ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ใครแล้ว คุณทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่นะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Cup การดูแลการเอาใจใส่นะ เป็นไพ่ของอาจที่จะมีพลังงานของการ ถ้าถามถึงเรื่องความรักอาจที่จะมีพลังงานของกาลเวลานำพาให้เราได้มาพบเจอกันนะครับเป็นไพ่พลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆที่ตัวของคุณเองเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆนะ มีพลังงานของการตื่นรู้ การเดินไปข้างหน้าการที่เหมือนมีไพ่แห่งการมองถึงอดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็คงผ่านไปได้กับความรู้สึกการที่มองถึงปัจจุบัน การวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวเองในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้านะครับเป็นไพ่พลังงานของไทม์เวลาสิ่งต่างๆมันขึ้นอยู่กับเวลานะที่จะต้องใช้เวลาในความทุ่มเทของเราในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เรามุ่งมั่นในสิ่งที่เราหวังไว้ นะมีไพ่พลังงานของ เกโบนะครับ มีการที่จะมีคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจซึ่งกันและกันนะการที่ตกลงปรงใจกันการที่มีความสานสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นความรักและ ความ ซื่อสัตย์ต่อกันการให้คำสัตย์ให้คำสัญญาซึ่งกันและกันก็ได้นะครับมีพลังงานของเซลติคอส10ใบนะครับ พลังงานของไพ่ใบแรกอาจที่จะถามถึงเรื่องงานในช่วงนี้อาจที่จะมีไพ่ของการแข่งขันหน้าที่การงานตำแหน่ง ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้มีความรับผิดชอบมากขึ้นสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นนะ มีพลังงานการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆโอกาสแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณทุ่มเทในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับถ้าถามถึงเรื่องความรักอาจจะมีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้หรือการพบเจอในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเป็นพลังงานของการที่เข้ามาดูแลเข้ามาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันคอยทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาก่อนนะครับมีพลังงานของการที่อดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะมีไพ่แห่งการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงกับความรู้สึกกับความรักก็ได้หรือมีไพ่ของการที่ไม่ได้เข้าใจซึ่งกันและกันมีคนที่ดื้อมีคนที่รั้นมีคนที่เอาแต่ใจกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ทำให้เราต้อง move on ออกมาเดินออกมากับอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะมีไพ่ของ The Emperor ความหนักแน่นความชัดเจนในบัลลังก์ของเราการกลับมา มองถึงสถานการณ์ช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับดูสถานการณ์สิ่งต่างๆนะ ท่านมีพลังงานของการที่มุ่งมั่นการเริ่มต้นใหม่ๆ Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับขอดูไพ่พลังงานอดีตนะครับ เป็นไพ่ของสามดาบมีคนที่ทำอะไรลับหลังมีคนที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้นะครับหรือมี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้ากับอดีตที่ผ่านมามีคนที่น้อยใจกับความรู้สึกควีนถือดาบความเข้มแข็งความชัดเจนในตัวของคุณโอกาสที่ให้ไปมีโอกาสมีไว้กับคนไขว่คว้าโอกาสมีไว้กับคนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือกับอุปสรรคกับปัญหาที่ผ่านมาคุณได้ผ่านมาแล้วอุปสรรคกับปัญหาอุปสรรคและปัญหาก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วคุณจะถือดาบของคุณฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณด้วยหัวใจที่เข้มแข็งด้วยหัวใจที่ชัดเจนนะครับกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะมีพลังงานความเครียดความกดดัน ความที่เหมือนเราต้องแอคทีฟตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอการที่ทุ่มเทอะไรสักอย่างหนึ่งในการที่เราทำอะไรต่อเนื่องของเราเพื่อ ที่ จะ ได้รับ สิ่งที่ประสบความสำเร็จและอย่างสิ่งที่หวังและตั้งใจในตัวของเรานะครับ The Temperance มีพลังงานของความยังมีเยื่อใยยังมีพลังงานของความรู้สึกที่ยังตัดความรักที่ ยังลืมใครไม่ได้หรือเปล่ายังมีเยื่อใยอยู่กับความรู้สึกการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการกลับมามีกำแพงในความรู้สึกมีไพ่พลังงานของการหลอกลวงความเจ้าชู้การพันธนาการกับความรู้สึกมีคนที่ทิ้งให้เราโดดเดี่ยวอ้างว้างอยู่คนเดียวก็ได้นะครับหรือกับอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่ ทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันนะอาจที่จะมีพลังงานของความที่ยังมีความรักความโลภความโกรธความหลงอาจที่จะเป็นพลังงานของการพันธนาการกับความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นพลังงานของการที่เคยมีลูกด้วยกันแล้วเคยยังที่จะตัดกันไม่ขาดมีทรัพย์สินด้วยกันก็ได้นะครับกับประสบการณ์ที่ผ่านมากับการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมา เป็นไพ่พลังงานของเมเจอร์ใบสุดท้ายกับบาดแผลในหัวใจมันยังมีพลังงานแห่งความรู้สึกที่ยังเจ็บและมีบาดแผลในหัวใจกับสิ่งที่เคยผ่านมานะมันเป็นประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราเข้มแข็งในหัวใจของเรานะครับเป็นไพ่แห่งความลับการปิดบังการซ่อนเร้นอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะตกการอยู่ในสถานการณ์เป็นรองเขาก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของเดอะสตาร์ความสุขความสมหวังการมีแสงดาวแห่งศรัทธาในตัวของตัวเองการมีความสุขที่อยู่กับตัวของตัวเองการที่เหมือนมี แสงดาวความมีเสน่ห์ราศีกุมลัคนากุมนะครับความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองเป็นความสุขที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองแล้วก็ได้นะครับเป็นไพ่ของความคิดถึงนะความไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่หรือคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับเบื่อและกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราหวังไว้อย่างที่เราฝันไว้แต่ทุกๆอย่างเนี่ยมันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในทุกๆอย่างที่เราหวังไว้ในสิ่งที่เราตั้งใจไว้เราต้องมีไพ่แห่งการที่จะทุ่มเทกับมันจะฝ่าฟันไปข้างหน้ากับมันจะทำให้ถึงที่เรา ตั้งใจไว้นะครับ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีคนที่ติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ยังมีพลังงานแห่งความทุกข์ ยังเอาใครออกจากความคิดความรู้สึกไม่ได้ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ตัวของเราชาวกรกฎลัคนากรกฎ กับการอดทนกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจที่จะไม่อดทนแล้วก็ได้นะครับ กับความรักกับความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมา คุณจะเดินหน้าสู่โอกาสใหม่ๆ สู่สิ่งใหม่ๆของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของการมองถึงอนาคต Knight of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนอนาคตการลงทุนเป้าหมายในชีวิตของเรา สิ่งต่างๆ คุณจะกำหนดเส้นทางตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานแห่งการกำหนดเส้นทางในอนาคตข้างหน้าด้วยตัวของเรานะ ที่จะมองถึงอนาคตการฝ่าฟันไปต่ออุปสรรคและปัญหา ทุกอย่างเนี่ยมันมีปัญหาที่จะเข้ามาเป็นเหมือนบททดสอบเรา จะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น จะทำให้เราเติบโตขึ้นไปข้างหน้าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงาน หน้าที่ต่างๆของเรานะครับ ความรับผิดชอบต่างๆของเราก็ได้นะครับขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับThe Emperor นี้เป็นไพ่ของการที่รับข้าราชการก็ได้นะครับ อาจที่จะมีพลังงานของคนที่รับข้าราชการทหารตำรวจนะนักการเมืองก็ได้นะครับ หรือมีไพ่ของ The World เนี่ยอาจที่จะทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศ ทางด้านสื่อออนไลน์ ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เหมือนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะอาจที่จะมีพลังงานของ ช่วงนี้ความรักอาจที่จะมีคนที่เข้ามานี้อาจที่จะมีไพ่ของ ธาตุนะครับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมทุนเมถุนนะครับ The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะครับ หรือมีไพ่ของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษา หรือต่างกันโดยระยะทางก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของกงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวันเวลา เราอาจจะกำหนดวันเวลาไม่ได้ว่าเราจะได้เจอพบเจอคนคนนี้เมื่อไหร่วันไหน สิ่งต่างๆเนี่ยโชคชะตาจะนำพาให้เราได้มาพบเจอคู่กันและเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับขอดูไพ่พลังงาน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ มีไพ่ของ Eight of Cups การเริ่มต้นพบเจอความรักครั้งใหม่ก็ได้นะครับ โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดี โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่พบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ มันเหมือนมีไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จ หกไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่คนคนหนึ่งอ่ะถ้าพบเจอใครแล้วอ่ะคุณอยากที่จะ คุยกับเขา การที่เราทักเขาสม่ำเสมอ พูดกับเขาสม่ำเสมอ มันเป็นเหมือน การที่เหมือนมี ความผูกพันซึ่งกันและกัน เรียนรู้และเริ่มต้นไปด้วยกันนะครับเป็นไพ่ของคนที่อาจที่จะเข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นไพ่ของ King ถือเหรียญเนี่ยอาจที่จะทำเกี่ยวกับด้านการที่เป็นนักลงทุนก็ได้นะครับหรือมีไพ่ของการที่เป็นคนที่วางแบบแผนถึงเรื่องอนาคตต่างๆนะครับเป็นไพ่ของจัสติกความเท่าเทียมความยุติธรรมหรือมีไพ่ของการที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้เกี่ยวกับด้านความยุติธรรมหรือมีพลังงานของความ ที่มีไพ่ จัสติกเนี่ยอาจที่จะมีคำสัญญานะช่วงนี้อาจที่จะพบเจอและสัญญากัน ด้วยแรงสัญญา นำให้เราได้มาพบเจอกันนะครับเป็นไพ่ของการความมุ่งมั่นความตั้งใจตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆของคุณไม่ว่าคุณเป็นคนที่ถ้ามีไพ่ของ King of Wands เนี่ยคุณเป็นคนที่ขยันคนที่มุ่งมั่นคนที่ตั้งใจทุ่มเทอะไรแล้วคุณทุ่มเทให้เต็มที่เป็นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอในความคิดของคุณคุณอาจที่จะมีพลังงานความชัดเจนกับตัวเองในความรู้สึกในความมุ่งมั่นในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการมองถึงอนาคตใน Of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ของความนิ่งความเงียบอาจที่จะมองดูถึงสถานการณ์สิ่งต่างๆ ไปข้างหน้าของคุณนะครับ หรือโอกาสเริ่มต้นความรักเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานของการที่ ทำงาน ที่เดียวกันหรือสายงานเดียวกันก็ได้นะครับเป็นไพ่ของการที่ อยู่เพื่อแนะนำให้เราได้มาพบเจอกันได้ก็ได้นะครับหรือมีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้มีไพ่ของความผิดหวังความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา8ถ้วยความผิดหวังกับสิ่งที่ผ่านมากับความทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมา คุณหันหลังให้กับความรู้สึกที่มันเคยผิดหวังไปแล้วการเดินหน้าสู่โอกาสใหม่ๆเดินหน้าสู่โอกาสดีๆของเรานะครับเป็นไพ่แห่งกัลยาณมิตร The World การเรียนรู้6ถ้วยเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลานำพาให้เราได้มาพบเจอ2ถ้วยความเติมเต็มความเอาใจใส่ควีนเหรียญนะครับเป็นไพ่ของความนิ่งในบัลลังก์ของตัวเองนะการโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าหรือมีไพ่แห่งการพบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ โอกาสแห่งการเริ่มต้นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันนะเป็นไพ่แห่งการพบเจอ นะของการเวลานำพาให้เราได้มาพบเจอกันนะครับเป็น มองต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้ใจต่างฝ่ายต่างทุ่มเทให้แก่กันและกันต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับของชาวธาตุไฟเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันอาจที่จะมีพลังงานของข้อตกลง คำสัญญา ชัดเจนในความรู้สึกชัดเจนซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงาน ที่จะมีไพ่ของคนที่เคยปิดกั้นไปเคยบล็อกเคยมีกำแพงไป ที่จะอยากที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกเคลียร์ในหัวใจซึ่งกันและกันหรือขอโอกาสแห่งการง้อขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ขอดูไพ่พลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามานะครับ ขอพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ เป็นไพ่ของ6ถ้วยนะครับอาจที่จะมีไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเวลาเก่าๆคิดถึงวันเวลาเดิมๆอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งมันยังมีพลังงานของการที่ยังมีเยื่อใยต่อกันยังที่ยังตัดกับความรู้สึกกันไม่ขาดหรือการที่เขาอาจที่จะ อยากกลับมาคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณเคยพยายามให้กับเขาคิดถึงวันเวลาดีๆที่คุณเคยทุ่มเทให้แก่กันและกันยังมีสายใยบางๆที่ยังตัดกันไม่ขาดอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีในสิ่งที่คุณเคยรอคุณอาจที่จะไม่รอแล้วก็ได้นะหรือกับการตอนเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รอ ว่าเขาจะเข้ามาในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเคยทำให้คุณเศร้าเคยทำให้คุณเสียใจยังไงดีก็ได้นะครับเพราะกับสิ่งที่เขาผ่านมาเขาอาจที่จะทำร้ายกันไว้เยอะนะอาจที่จะทำร้ายจิตใจทำให้เราผิดหวังทำให้เราเสียใจนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ ความนิ่งในตัวของตัวเองนะครับสเตนคุณเป็นคนที่เข้มแข็งหรือเขาคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่คิดถึงวันเวลาที่คุณเคยดูแลเขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ The Emperor ความหนักแน่นชาวธาตุไฟความหนักแน่นในบัลลังก์ของตัวเองหรือมีไพ่แห่งการที่ รู้สึกถึงการกระทำกับสิ่งที่ผ่านมามันยังมีพลังงานของการที่ ยังพันธนาการกับความรู้สึกอยู่หรือตอนนี้เขาอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะครับกับสิ่งที่ผ่านมานะครับ ไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณและ คุณคือคนที่เขาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันในวันเวลาที่เราจบกันออกมา The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ Judgment เนี่ยเป็นไพ่แห่งผลแห่งการกระทำกรรมก็คือการกระทำที่ คนคนหนึ่งทำไว้กับเราหรือการที่จะแก้กรรม สักอย่างหนึ่งนะที่จะมีเราต้องแก้ที่ตัวของเราการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ตัวของเราเพื่อโอกาสใหม่ๆเพื่อโอกาสดีๆของเรานะครับเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนคนเก่าๆเนี่ยรู้ถึงผลแห่งการกระทำเขาอาจที่จะได้รับผลแห่งการกระทำของเขาแล้วก็ได้นะครับในวันเวลาที่เราจบกันออกมาในวันเวลาที่เราเลิกลากันออกมานะอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งคุณคือคนที่ เป็นคู่กันคนที่เคย ทุ่มเทให้แก่กันและกันคนที่เคยเอาใจใส่ละกันและกันนะครับกงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆเนี่ยกาลเวลา เขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่มันย้อนกลับไปไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเขาจะดูทำในปัจจุบันกลับเข้ามาขอโอกาสคุณแต่คุณจะดูถึง โอกาสต่างๆเนี่ยคุณจะดูถึงกับสิ่งที่คุณจะให้โอกาสกับใครสักคนหนึ่งอ่ะคุณจะดูถึงความพยายามและความทุ่มเทและการเริ่มต้น ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Wheel of Fortune เนี่ยกงล้อแห่งโชคชะตาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเรารอคู่คนที่ เป็นของกันและกันจริงๆนะขออกเป็นการที่พบเจอกัลยาณมิตรโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักที่ดี นะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำ เป็นไพ่ของ8เหรียญถ้าถามถึงเรื่องงานที่จะมีพลังงานความที่เราทุ่มเททำงานตั้งใจที่จะมีเงินเก็บความหวังในอนาคตสิ่งต่างๆของคุณนะ ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับเป็นไพ่ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆโอกาส และสิ่งดีๆที่มือของคุณนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภอาจที่จะมีพลังงานของกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยโชคชะตาโชคดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับเรานะครับมีไพ่ของ The Fool การหลุดพ้นการมองแบบแผนการวางเป้าหมายถึงอนาคตข้างหน้า ของเรานะครับเป็นไพ่ของ Page of Pentacles นะครับ เป็นไพ่ของ5ไม้เท้าความขัดแย้งอาจที่จะต้องระวังคำพูดคำจาในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหรือมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนก็ได้นะครับความไม่เข้าใจในสายงานหรือมีไพ่พลังงานของการที่ คอยทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันก็ได้นะครับระวังคนที่ ทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันนะเดวิลเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มีคนที่ไม่จริงใจกับเราก็ได้นะครับอาจที่จะ เรียนคุณอาจที่จะคุณเป็นคนที่ มีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งอยู่นะอาจที่จะมีคนที่เข้ามาเนี่ยคุณอาจที่จะต้องเช็คสถานะกับเขาอย่าเชื่อทั้งหมดในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขา พูดกับเรานะThe World เป็นไพ่ของเมเจอร์ใบสุดท้ายกับการเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมามันจะทำให้เราแข็งแกร่งและมันจะทำให้เราเติบโตไปข้างหน้าของเรานะครับ10เหรียญความมั่งคั่งความมั่นคงอาจที่จะเป็นเรื่องการทำธุรกิจการค้าการขายจะได้มีพลังงานของการที่มีเงินเก็บมากขึ้นทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามานะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูการแข่งขันในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องสิ่งต่างๆนะครับเป็นไพ่แห่งการที่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน บางสิ่งบางอย่างหรือไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ Queen of Cup เนี่ยอนาคตเป็นคนที่มีไพ่แห่งอนาคตของคุณนะเป็นไพ่ของคนที่ดูแลตัวเองเอาใจใส่ตัวเอง โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง หาความสุขต่างๆที่ตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นซื้อสิ่งดีๆให้กับตัวเองหาสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆให้กับตัวของคุณนะครับเป็นไพ่ถ้าถามถึงโชคลาภอาจที่จะมีพลังงานของเลข10เลข8นะครับเป็นไพ่ของ3ถ้วยอาจที่จะช่วงนี้มีไพ่แห่งการอาจที่จะไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นงานปาร์ตี้อาจที่จะมีไพ่แห่งการพบเจอ นะ พบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มพบเจอคู่คนที่เข้ามาวางแบบแผนถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับเป็นไพ่ของ The Lover ห้วงแห่งความรักความมีเสน่ห์ในตัวของคุณก็ได้นะครับการเริ่มต้นห้วงแห่งความรักนะมีไพ่ของ พบเจอ คู่คนที่เข้ามาเติมเต็มพัฒนาความรักเป็นครอบเป็นครัว เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันและกันเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ